คุณผู้ชมคะทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ท่านก็รวมพลังกันเลยนะคะ กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอน้ำปาดร่วมใจกันสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อที่จะมีการสร้างมาตรการสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนป่า แล้วก็ลดเรื่องของปัญหาไฟป่าและหมอกควันด้วยค่ะ ที่หมู่ที่ 8 ตำบลน้ำไคร้อำเภอน้ำปาด นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้นำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวอำเภอน้ำปาดกว่า 200 คน ร่วมใจการสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่หมู่ที่ 8 ตำบลน้ำไคร้อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเป็นการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์เองก็มีการเตรียมขยายไปให้ครบทุกตำบล โดยเฉพาะในพื้นที่สวนผลไม้ในเขตของพื้นที่อำเภอลับแลค่ะ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะได้กล่าวว่าโดยศักยภาพทางภูมิศาสตร์จังหวัดอุตรดิตถ์กว่า60%เป็นพื้นที่ของป่าค่ะ ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยสภาพป่าจะเกิดการแห้งแล้งส่วนหนึ่ง เป็นเพราะว่าป่าขาดความชุ่มชื้น การสร้างแหล่งกักเก็บน้ำให้ความชุ่มชื้นบริเวณโดยรอบ นับเป็นการแก้ปัญหาได้เป็นอีกทางหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นการสร้างแหล่งน้ำเพื่อกักเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้ง ซึ่งในฤดูแล้งจะขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร ในฤดูฝนจะเกิดอุทกภัยเป็นประจำทุกปีค่ะ แต่มีป่าชุ่มน้ำช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ และมีน้ำคอยเติมอ่างเก็บน้ำไว้ค่ะ ได้ใช้หลักการสร้างความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สร้างจิตสำนึกอนุรักษ์ธรรมชาติจะช่วยป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และอุทกภัยในพื้นที่ได้อีกระดับหนึ่งด้วยค่ะ